มาหรือราคา
หน่อยบุกทุกวันเลยไม่ได้หยุด
เก่ง
ชาวบ้านลำบากเราต้อง
หลานล่ะ
ชาวบ้านลำบากเราต้องช่วยนะ
เก่ง
จริง พี่น้องต้องหายจนหมดหนี้มีรายได้ทั้งปี คนแก่ต้องได้รับการดูแลอย่างมีศักดิ์ศรี เด็กต้องได้รับการดูแล ต้องส่งเสริมให้เขามีอาหารกายก็คือการได้กินอาหารที่โภชนาการถูกต้องเพื่อพัฒนาตัวเขาเองและต้องได้อาหารสมองเดี๋ยวมีนโยบายออกอีกยังพูดยังไม่พูดออกทีละนโยบาย เดี๋ยวลุงแกลอกแล้วแกทำไม่เหมือน ดังนั้นวันนี้ เห็นความสำคัญและความจำเป็นที่ยังคะว่าพี่น้องต้องช่วยกันสุดแรงสุดกำลัง ให้ไทยสร้างไทยได้สสหนองจอก สู้เหรอคะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ และเราก็เลือกคนที่ พี่น้อง จะวางใจได้ นโยบายดี พรรคดี นะคะไม่พอค่ะ ต้องมีคนทำที่ดีด้วย คุณอารีอาจจะเป็นคนที่พูดน้อย เรียบร้อย แต่หน่อยรักคุณอารีที่หัวใจค่ะ เพราะหัวใจของเขานั้น คำนึงถึงแต่ความทุกข์ความยากของพี่น้องประชาชน ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนอยู่ในหัวใจคุณอารี ตรงกับหน่อย และตราบใดที่ความทุกข์ของพี่น้องยังอยู่ในหัวใจถ้าเราทำให้พี่น้องมีความสุขและร่ำรวยไม่ได้ เราจะไม่มีวันที่จะมีความสุขเลยค่ะ พี่น้องช่วยกันได้ไหมคะ สู้ไหมคะ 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 ไทยสร้างไทย
วันนี้นะครับท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับเพื่อเปิดศูนย์ประสานงานพรรคไทยสร้างไทยนะครับสาขาหนองจอกเขต 17 กรุงเทพมหานครนะครับ และหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะเป็นประธานในการเปิดศูนย์และหลังจากนั้น